เอ้ย มาเด้อจ้าทุกคนบัดนี้ ซอยแม่ตู้ มาซอยแม่ตู้กอกอันก้วยเตี๋ยวเป็ดแหม กอกเฮ็ดคือจังหวานเย็นน้ำนั่นเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เวลาลูกค้าเพิ่นมากินเฮาก็เอามาต้มได้เลย สังเกตเบิ่งว่าตูดมันจะหายไปเด้อพี่น้องเพราะว่าแม่ตู้ชอบกินตูดไก่แหม ชอบกินตูดมันเบิ่งดูตูดมันหายไปเหรอแม่ตู้กินเบิดเหรอ นี่เด้ออันมื้ออื่นแม่ตู้สิเอาไว้ผัดนี่ ผัดเอาผัดพะโล้กินนัวๆนี่ ต้องเอาอันนี้มันออกอืม เครื่องมันเอาแตะน้ำมันเด้อจ้ะทุกคนเนาะเอาแตะน้ำมันเอาไปแช่ อันนี้เป็นสูตรเห็ดหอมเด้อจ้ะทุกคน สูตรเห็ดหอม หอมฟุ้งมากเลยหอมฟุ้ง ยามนั้นแม่ตู้ก็เอา ใส่ไว้ในไอ้ นี่ แล้วเบิ่งแม่ตู้สิให้เบิ่งอันนึงอันน้อ <laughs> โดยความเชื่อ ได้ล่ะ อ่า นี่คือแม่ตู้เอาต้มลงไปนำเพิ่นบอกว่ามันสิเฮ็ดให้ร้อนขึ้นว่าซะ แต่อันบอกพ่อตู้เลาก็ขำเนาะ เพิ่นก็ขำอะนะ <laughs> จำได้บ่ว่าสมัยก่อนนี่เวลาเราสิต้มถั่วเขียวเนาะให้เอาช้อนเขียวใส่ต้มถั่วแดงเอาช้อนแดงใส่สมัยก่อนมันมีช้อนเคลือบเนาะเป็นสีต่างๆเอ่อสีเขียวสีแดงสีขาวอิหยังก็ว่าไปเนาะนั่นล่ะมันก็เลยเป็น story มานะว่าถ้าต้มถั่วเขียวเอาช้อนเขียวใส่ถั่วดำก็เอาเอาช้อนดำใส่นะมันจะสุกไวพะนะอ่ะก็ว่ากันไป นี่เดี๋ยวแม่ตู้สิเอาไว้ บัดนี้เราก็มากอกเนาะ มาเด้อมาซอยแม่ตู้สุผู้สุคน ซอยกันทำมาหากินแน่ นี่ละนี่ละแม่ตู้เฮ็ดแบบนี้ละนี่ สองกระบวย สองกระบวยนี่ได้ซ้ำหนึ่งจ้ะ อ่ะ นี่ เขาก๋วยเตี๋ยวเป็ดซอยแม่ตู้นี่เด้อ แล้วแล้วจ้ะทุกคนเนี่ยแม่ตู้กะเดี๋ยวแม่ตู้สิเอาไปแช่แช่แข็งไว้เนาะยามนั้นอ่าเฮาก็เขียนชื่อไว้เขียนชื่อไว้ในถุงก็ได้แต่ว่าแม่ตู้จะเขียนชื่อไว้นำป้ายป้ายอยู่ในเอ่อในตู้เย็นนะคะทุกคน เนี่ย อารมณ์หวานเย็นบ้านเฮาเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อสิบบาทสิบบาทถุงละสิบบาทเด้อค่ะเอาบ่ค่ะไผจะเหมามาเด้อเหมาแม่ตู้เด้อ มาเหมาเด้อเหมาเหมาเหมา เหมากลับบ้านเด้อผู้ละถุงสองถุงสิแม่ตู้สิได้เมื่อบ้านนี่เห็นบ่ซอยกันทำมาหากินแน่ มาเด้อมาเด้ออ่ะผู้ละถุงสองถุงสิบบาทสิบบาทผู้ใดซื้อถุงหนึ่งแม่ตู้แถมสองถุง ซื้อสามถุงแถมห้าถุงอยากกลับบ้านไวๆมาเด้อจ้า นี่จ้ะทุกคนเอ่อไก่ที่แม่ตู้เอามาต้มเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะแม่ตู้จะใส่ไก่ เพราะว่า เป็ดก็ได้ไก่ก็ได้แต่ว่าแม่ตู้ว่าไก่มันแซ่บกว่านะเพราะว่าเรามีเป็ดโปะหน้ามันเนาะอ่าเครื่องปรุงก็หลายอย่างหลายแนวแม่ตู้ก็เอาออกแล้วล่ะส่วนส่วนตัวนี้อย่างที่แม่ตู้บอกว่าแม่ตู้มักกินตูดมันแล้วตูดมันก็หายไปเนาะส่วนตัวเนี้ยน่ะเราเอาไปผัดพะโล้ได้เด้ทุกคนบักอย่างแซ่บเลยหรือว่าเอาไปเฮ็ดพันเส้นเนาะเนี่ยพะโล้พันเส้นอย่างแซ่บ หนังมันเนี่ย แปะตายแล้วค่ะงอม เวลามีพันเส้นแม่ตู้ก็สิผักหลายๆเนาะ อืม มันมันหลายนะตัวนี้นะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน <laughs> โอเคเนาะทุกคนของแซ่บแม่ตู้เอาของแซ่บมาให้เบิง เดี๋ยวจังมาพ้อกันใหม่เช็ดมือก่อน โอเคเด้อจ้ามาซอยแม่ตู้เหมาก๋วยเตี๋ยวก่อนแม่ตู้ก็เอาก๋วยเตี๋ยวมาขายให้สุผู้สุคนเนาะผู้ใดซื้อหลายก็แถมผู้ใดซื้อน้อยก็แถม ไปก่อนเด้อจ้าบัดนี้สิไปขายก๋วยเตี๋ยวทางใหม่ก่อน